สะเทือนวงการสีกากีสุดๆเมื่อเช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน หกหก พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผู้บังคับการปปปรรท ผู้บังคับการทลสนธิกำลังบกสอทนำกำลังตำรวจกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือตำรวจไซเบอร์และชุดคอมมานโดพร้อมอาวุธครบมือเข้าตรวจค้นบ้านพักเลขที่ เก้าทับหนึ่งสี่เจ็ด และเศษ เก้าส่วนหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บังคับการตำรวจหรือบิ๊กโจ๊กหลังตรวจสอบพบการเชื่อมโยงกับเว็บพนันออนไลน์โดยบิ๊กโจ๊กเผยว่าในการออกหมายค้นวันนี้ผมนำตรวจค้นเองไม่พบสิ่งผิดกฎหมายใดๆส่วนที่ออกหมายจับลูกน้องผมใครที่ถูกออกหมายจับก็ต้องไปชี้แจงล่าสุดต๊ะนารากรติยายนได้เคลื่อนไหวโพสต์เฟซบุ๊กนารากรติยายนเผยภาพตำรวจบุกบ้านบิ๊กโจ๊กพร้อมข้อความบอกว่าช้างสารชนกันหญ้าแพรกก็แหลกรานประโยคนี้อธิบายเหตุการณ์บุคคลบ้านบิ๊กโจ๊กเช้านี้ได้ดีท่ามกลางชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นต่อจำนวนมาก